เนื่องจากโควิด สิบเก้า ระบาดอย่างรุนแรงไปในทุกกลุ่มประชากรไม่ว่าจะเป็นเด็กหนุ่มสาวหรือว่าผู้สูงวัย ในขณะที่วัคซีนเองก็ยังผลิตได้ไม่มากนะครับ จึงอาจจะเกิดคำถามว่าแล้วใครกันล่ะที่จะได้รับวัคซีนเป็นกลุ่มแรกๆ จากคำแนะนำขององค์การอนามัยโลก มีคำแนะนำว่ากลุ่มประชากรที่มีความเสี่ยงและสมควรที่จะได้รับวัคซีนเป็นกลุ่มแรกๆ มีทั้งหมด สาม กลุ่มด้วยกันครับ หนึ่ง กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ครับ เพราะเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงเนื่องจากมีการสัมผัสโรคโดยตรง พวกเขาควรจะต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงเพื่อที่จะได้ดูแลคนป่วยอื่นๆต่อไปครับ สอง กลุ่มของผู้สูงอายุครับ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวเช่น โรคอ้วน โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน เพราะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีภูมิต้านทานต่ำ หากมีการติดเชื้อก็อาจจะมีการเจ็บป่วยที่รุนแรงและมีอัตราการเสียชีวิตที่สูงครับ สาม กลุ่มของผู้มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว เช่นภาวะอ้วน โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยง และจำเป็นจะต้องได้รับวัคซีนในกลุ่มแรกๆเช่นเดียวกันครับ ในอนาคตหากมีการผลิตวัคซีนได้มากขึ้น กลุ่มของประชากรที่จะได้รับวัคซีนเป็นกลุ่มต่อไปได้แก่ผู้ที่อยู่อาศัยในพื้นที่มีความเสี่ยง หรือจังหวัดที่มีการระบาดเป็นจำนวนมาก นี่ก็จะเป็นกลุ่มที่ควรจะได้รับวัคซีนเป็นกลุ่มถัดไปครับ อย่างไรก็ตาม วัคซีนไม่ได้สามารถที่จะป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราจึงไม่ควรรอและไม่ควรฝากความหวังไว้ที่วัคซีนเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่การรักษามาตรการต่างๆทางสาธารณสุขก็ยังมีความจำเป็นครับ ได้แก่การสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์ และรักษาระยะห่าง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นและไม่ควรละเลย อีกทั้งยังมีประสิทธิภาพมาก และสามารถป้องกันตัวเราได้ทันทีดีกว่าวัคซีนยี่ห้อไหนๆทั้งนั้นเลยนะครับ